การปฐมพยาบาลผู้สูงอายุ First Aid for Elderly ตอน อาการเจ็บป่วยฉุกเฉินในผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุทุกคนจะมีภาวะหลอดเลือดแข็งตัว อันเป็นความเสื่อมตามวัย ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน อาการที่พบคือ เจ็บแน่นกลางหน้าอก เหมือนถูกทับหรือถูกบีบ และเจ็บนานกว่า ยี่สิบ นาที ปวดร้าวขึ้นไปที่หัวไหล่ คอ ขากรรไกร อ่อนเพลีย ใจสั่น หน้ามืด หมดสติ และอาจหัวใจวายอย่างกระทันหัน เมื่อพบผู้สูงอายุมีอาการดังกล่าว ให้ดูแลเบื้องต้น โดย ให้นอนพักหัวสูง โทร หนึ่งหกหกเก้า เรียกรถพยาบาล ระหว่างรอความช่วยเหลือ ให้สังเกตอาการหมดสติและไม่หายใจ หากพบว่าผู้สูงอายุหมดสติและไม่หายใจ ให้ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตบไหล่และปลุกเรียก โดยสังเกตความรู้สึกตัวและการหายใจ หากพบว่าผู้สูงอายุไม่ตอบสนอง หน้าอกและท้องไม่เคลื่อนไหว แสดงว่าหยุดหายใจ ให้ร้องขอความช่วยเหลือ ให้นำเครื่อง เอ อี ดี มา ขั้นตอนที่สอง กดหน้าอกให้ถูกวิธีโดย หนึ่ง หาตำแหน่งกึ่งกลางหน้าอก สอง วางส้นมือสองข้างซ้อนกันตรงกึ่งกลางหน้าอก แล้วกดหน้าอกให้ลึกอย่างน้อยสองนิ้วฟุต และผ่อนมือให้หน้าอกขยายกลับสุด สาม กดให้เร็วอย่างน้อยหนึ่งร้อยครั้งต่อนาที ขั้นตอนที่สาม เมื่อเครื่อง เอ อี ดี มา ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กดปุ่มเปิดเครื่อง เอ อี ดี ในขณะที่ผู้ช่วยอีกคนทำการกดหน้าอก สอง ติดแผ่นวิเคราะห์คลื่นหัวใจ สาม ปฏิบัติตามคำแนะนำของเครื่อง เอ อี ดี โดย เครื่องจะสั่ง ห้ามสัมผัสผู้ป่วย เครื่องกำลังวิเคราะห์ ถ้าเครื่อง เอ อี ดี แปลผลว่าต้องช็อตไฟฟ้า เครื่องจะสั่ง ห้ามสัมผัสผู้ป่วย ให้ตะโกนบอกทุกคนถอยห่าง สี่ เครื่องจะสั่ง กดปุ่มช็อค ให้ผู้ช่วยเหลือกดปุ่มช็อค หลังจากนั้นให้กดหน้าอกต่อทันที แล้วทำตามคำแนะนำของเครื่องต่อไป จนกว่ารถพยาบาลจะมาถึง หรือส่งต่อถึงมือแพทย์ ภาวะหลอดเลือดสมองแตก ตีบ หรือตัน เป็นอาการที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ ที่มีประวัติเป็นโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือไขมันในเลือดสูง ถ้าสังเกตพบอาการและได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว จะสามารถลดความเสี่ยงที่จะเกิดอัมพาตอัมพฤกษ์ได้ ดังนั้น เมื่อพบผู้สูงอายุที่มีอาการดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง ใบหน้าหรือปากเบี้ยว สอง แขนข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรง สาม พูดไม่ชัดหรือพูดไม่ได้ และ สี่ เมื่อเกิดอาการหนึ่งอาการใดขึ้น ให้โทร หนึ่งหกหกเก้า เพื่อรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด ภาวะที่น้ำตาลในเลือดต่ำ พบได้บ่อยในผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นเบาหวาน เนื่องจากเบื่ออาหาร หรือรับประทานยาหรือฉีดอินซูลินไม่สม่ำเสมอ ในผู้สูงอายุมีประวัติเป็นเบาหวาน มีอาการเหงื่อออก หิว ใจสั่น หน้ามืด วิงเวียน ให้ช่วยเหลือเบื้องต้น โดยให้ดื่มน้ำหวานหรืออมลูกอม และสังเกตอาการจนดีขึ้น แต่ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้น ให้ไปพบแพทย์ ถ้าน้ำตาลในเลือดต่ำมากๆ จะมีอาการซึมลง และหมดสติ ให้โทร หนึ่งหกหกเก้า เพื่อรีบนำส่งโรงพยาบาล แล้วจัดท่านอนตะแคงป้องกันการสำลัก สังเกตอาการ ถ้าพบว่าหยุดหายใจ ให้ทำการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานโดยการกดหน้าอก ภาวะที่น้ำตาลในเลือดสูงมาก พบบ่อยในผู้ป่วยเบาหวานที่สูงอายุ เกิดจากคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ อาการเตือนจากระดับน้ำตาลในเลือดสูง ได้แก่ หิวน้ำมาก ปัสสาวะบ่อย อ่อนเพลีย ตาพร่ามัว ถ้าผู้สูงอายุมีประวัติเป็นเบาหวาน ตัวร้อน ผิวแห้ง เหนื่อยมากขึ้น หายใจเร็ว ลมหายใจมีกลิ่นคล้ายน้ำยาล้างเล็บ หรือกลิ่นผลไม้หวานงอม มึนงง สับสน แสดงว่ามีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงมาก ควรรีบให้การช่วยเหลือโดยให้โทร หนึ่งหกหกเก้า เพื่อรีบนำส่งโรงพยาบาล ถ้ายังรู้ตัว ให้ดื่มน้ำเปล่า สองถึงสาม แก้ว และสังเกตอาการ หากมีอาการรุนแรงจนหมดสติ ให้จัดท่านอนตะแคงป้องกันการสำลัก ถ้าพบว่าหยุดหายใจ ให้ทำการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน โดยการกดหน้าอก